สวัสดีครับ ผมวันนี้ ลูกหมูที่ดินสุพรรณนะครับ จะพามาดูที่ดิน พร้อมบ้านนะครับเนื้อที่2ไร่ นี่นะครับ เริ่มจากด้านนี้นะครับ เริ่มจากตรงนี้เลย ตรงเสาด้านนี้นะครับ ตรงเสาด้านนี้นี่นะครับ ตรงนี้เลย นี่ครับล้อมรั้วไว้หมดแล้ว อันนี้ถนนด้านหน้านะครับ ติดคลองชลประทาน นี่ครับ คลองชลประทานมีน้ำ นี่อยู่ในเขตชลประทานนะครับเนี่ย ถนนวิ่งได้ทั้งฝั่งนี้และก็ฝั่งโน้นเลย นะครับ นี่
เก็บกับผมถูกรางวัลผมไว้ดีๆนะผมไม่ขายหรอก ผมเก็บไว้
อันนี้หน้าแปลงครับ <laughs> หน้าแปลงครับ
สาทำมา
นี่เลย รั้วมีรอบเลยนะครับ ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยเลย ครับ เดี๋ยวพาชม
แล้วบ้านเดิมอยู่ที่ไหน
นี่นะครับ ตรงนี้เริ่มจากตรงนี้นะครับ หรือว่าหมุดของเราเริ่มจากตรงนี้ เลาะชายมันไปครับ นี่ครับบ้าน ติดคุณลุงติดคุณลุง นี่นะครับนี่ครับบรรยากาศพื้นที่ รอบๆบ้าน แปลงนี้ก็ปลูกมะม่วงปลูกกล้วยครับ มีมะม่วงพันธุ์ยายก่ำด้วยนะมีขนุน นะครับมีรั้วล้อเลาะชายรั้วไปเลย ที่สวยครับ น่าอยู่ มีอินทผลัมอยู่2ต้น ด้านหลังเนี่ยมีบ่อ อยู่1บ่อนะครับ นี่ครับเป็นสวนทั้งหมดเลย นี่ก็คือเป็นบ้านนะครับเป็นตัวบ้าน นี่ครับ ผมพามีปลูกตะไคร้ปลูกไผ่ด้วย นี่มีมะม่วงเบาด้วยเห็นไหมนี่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  นี่นี่นี่ นะครับ รั้วล้อมสี่ด้านเลยครับ บรรยากาศดี น่าอยู่ครับ เป็นส่วนตัว แวบ ด้านข้างของเราติดคูน้ำด้วยนะครับน้ำสามารถเข้า มีบ่ออยู่1บ่อน้ำเข้าบ่อได้เลย เดี๋ยวผมพาชมนะ อันนี้เป็นโรงปั๊มน้ำครับ นี่เลยเห็นไหมมีรั้วรอบเลย รอบ นี่ครับมีบ่อ มีอยู่1บ่อครับ เมื่อก่อนอาจจะลึกตอนนี้ไม่ลึกแล้วเพราะว่ามีใบไม้ลงไปทับถมแล้วครับ ไม่ลึกมากเท่าไหร่ละ ในตัวบ้านเนี่ยนะครับ จะเป็น ห้องโถงใหญ่1ห้องครับ แล้วก็ มีห้องครัวนะครับแล้วก็ห้องน้ำครับ นี่เลย แล้วก็สามารถจอดรถได้1คันนะครับมีโรงจอดรถ1คัน นี่ครับมีขนุนด้วย บรรยากาศดีอยู่ครับ ไม่ร้อนนะที่นี่ บ้านชึบ คุณลุงเขาบอกว่าเขาก็อยู่คนเดียวครับ ค่อยๆทำ ครับ แปลง นี้เนื้อที่2ไร่นะครับ ตำบลสนามคลีอำเภอเมืองสุพรรณครับ จะขายพร้อมบ้านนะครับ 1,900,000 บาท พี่ๆท่านใดสนใจก็ โทรมาได้สอบถามได้ครับ 086-170-5519 นะครับ ครับ สวัสดีครับ